สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีด้วยครับเด้อมื้อนี้ผมจะพามากิน กาแฟที่ร้านคาเฟ่ชื่อร้านอะไรนะ Nutt-Journey นะครับ อยู่บางวัวครับผม ของเขตบางปะกงนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ ผมเห็นบ่ เป็นบรรยากาศที่แบบว่ามีธรรมชาติสดชื่นนะครับ ริมคลองเลยเห็นบ่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งข้างในกันนะครับเนาะไปติดตามกันเลยครับผม let's go นี่ครับ เข้ามาเข้าไปมีสะพานนะครับย่างเข้าไปในร้าน อ๋อ อันนี้เป็นแม่น้ำเนาะ บ่เห็นมีปลานะครับ เพราะว่าลมมันแห้งอยู่ นี่ก็มีลูกค้าอยู่สองสามคนนะครับ นี่เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปถึงดาดฟ้าพ่อมื้อนี้ไปกันเลยนี่เขาเข้ามาแล้วครับ มาถึงหน้าร้านแล้ว เดี๋ยวเขาจะพาย่างไปรอบๆนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นร้านคาเฟ่นั่งชิลนะครับ ตอนนี้4 โมงแลงนะครับ อากาศก็ดีนะครับ ผมนี่ ดาดฟ้าก็มีนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งบรรยากาศรอบๆนอกนะครับเนาะ ชิวๆครับผม เดี๋ยวเข้าไปสั่งกาแฟก่อนครับไป เดี๋ยวเขากำลังสั่งเมนูก่อนนะครับเนาะ เมนูเพียบเลย บ่รู้ว่าเขาจะเอาอันใดดีนะครับ ของบ่แพงนะครับบ่ถึง100นะครับผมแต่ละแก้ว70กว่าบาทนะครับ ส่วนเค้กก็ น่าจะใกล้เบิดแล้วนะครับ เพราะว่ามาตอนค่ำ
เอาไปให้เขา
มาถึงแล้วครับ มาถึงดาดฟ้าแล้วตอนนี้ โอ้โห มาโซฟาเลยครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ ดาดฟ้าให้เบิ่งนะครับเด้อ ของร้านคาเฟ่ ที่ผมมาชื่อว่าร้านนี้ยังก่อนมูนิด ชื่อว่าร้านนี้ยังก่อน โอเค Nutt-Journey ว่าซั่นโอ้ยจำชื่อร้านบ่ได้ โอเคครับผมไปเฮาเบิ่งบรรยากาศกันต่อครับผม นะครับ อันนั้นทางเขานะครับ ผมที่เขาเข้ามาเมื่อกี้นะครับ เขาสั่ง เมนูอาหารเสร็จแล้วนะครับเนาะ ห้อย ก็เลยขึ้นมาถึงดาดฟ้าครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ โอ้โหเขา สามารถมองไปได้แบบ เห็นยังแบบว่าไกลๆได้เลยนะครับ ผมนี่ บรรยากาศดีนะครับ แดดยังบ่ออกครับผม อาจจะย้อนแสงแน่นะครับเด้อขออภัยครับผม มาเก็บธรรมชาติให้ พี่น้องได้เบิ่งครับผมนี่วะ ฝั่งพุ่นก็มีฝั่งพุ่นนี่ย้อนแสงคักๆฝั่งพุ่น นี่ครับ บรรยากาศดีงามนะครับผมอยู่บางงัวครับผม มึงท้องฟ้าเจ้ล่ะ คือเลยครับ บ่มีเมฆเลย เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันต่อครับผม นะครับเก้าอี้ใหม่นะครับ เบิ่งที่ slope แบบ เป็นตานั่งอะครับผม เก้าอี้ใหม่เลย ต้องลองนั่งเบิ่งซะก่อนนะครับ นี่ครับขึ้นมาข้างเทิงแล้วนะครับเก้าอี้ใหม่ อึ๊บ โอ้ย ชิวๆไปละ มาเด้อครับมาพักผ่อนครับผมบ่ต้องไปเฮ็ดคลิปหยังมากมายครับผม คอนเทนต์คิดบ่ออกเขาต้องมาออกมาข้างนอกนี่แหละครับ เบิ่งเสียงลมฟังเสียงลมครับผมโอ้ยครับ กิน Cafe กาแฟนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปหา คลิปลงต่อครับผม เจอกันนะครับเด้อขอบคุณครับ นะครับนี่เมนูเฮาครับผมมา อันนี้ของผู้จัดการนะครับผมนี่ ชาไทยนะครับผมโอ้ยวะ สำหรับผมกันนี่เด้อนี่ อเมริกาโน่นะครับกับน้ำส้มยูซุปะโถ เบิ่งครับ น่ากินบ่สีสันครับผมอุ้ยชิวๆนะครับผม เฮ็ดงานโรงงานมาแล้วมันก็ต้องได้กินดีๆแน่ครับผมเฮาเฮ็ดงานเมื่อยๆเนาะครับเนาะอุ้ย ครับผมเจอกันนะครับเด้อ